ถ้าคุณไม่มีบัตรผมก็ไม่สามารถให้คุณเข้าไปข้างในได้ครับ
ทำไมจะเข้าไม่ได้ถอยไปผมจะเข้าไปทำงาน
ไม่ได้หรอกครับ
ฉันจะจอดตรงนี้ฉันรีบแกจะไล่ให้ฉันไปจอดที่ไกลๆทำไม
ผมให้จอดตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ
ถ้าฉันไม่ได้จอดตรงนี้ฉันไล่แกออก
สวัสดีครับ คุณมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ผมจะเข้าไปทำงาน
คุณไม่มีบัตรพนักงาน งั้นผมขอแลกบัตรกับถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา แล้วก็ไม่ได้เอาบัตรอะไรมาเลย
อ๋อ งั้นถ้าคุณไม่มีบัตรผมก็ไม่สามารถให้คุณเข้าไปข้างในได้ครับ
ทำไมจะเข้าไม่ได้ถอยไปผมจะเข้าไปทำงาน
ไม่ได้หรอกครับ ผมต้องรักษาความปลอดภัยของบริษัทที่นี่ มันคือหน้าที่ของผมครับ
นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมแกไม่ให้เข้าไปแกรู้ไหมว่า
คุณผู้ชายคนนี้เขาไม่มีบัตรพนักงานครับ และเขาก็ไม่มีบัตรอะไรติดตัวมาด้วย ผมเลยให้เข้าไปไม่ได้ครับ
โอ๊ยแล้วแกจะมาให้แลกบัตรอะไรตอนนี้
มันคือหน้าที่ของผมครับ ถ้าไม่แลกบัตร ผมก็ให้เข้าไม่ได้ครับ
แกถอยไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นแกจะโดนดีแน่
ไม่ได้หรอกครับ มันคือหน้าที่ของผม ผมให้คนที่ไม่มีบัตรเข้าไปไม่ได้ครับ
อ๋อ เจอแล้ว อันนี้บัตร
ผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
ผมเข้าได้ยัง
เชิญนะ ผู้จัดการครับ
อะไรของแกอีก
ตรงนี้เป็นที่จอดรถของลูกค้า VIP ครับ
แล้วฉันไม่ VIP ตรงไหน ฉันจะจอดตรงนี้ฉันรีบแกจะไล่ให้ฉันไปจอดที่ไกลๆทำไม
แต่ตรงนี้ผมให้จอดไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมต้องทำตามหน้าที่ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขามาจอดตรงนี้ จะไม่มีที่จอด ผมจะถูกต่อว่าเอาได้นะครับ
ฉันก็ยืนด่าแกอยู่นี่ไง ไม่เหมือนกันตรงไหน ฉันจะจอดตรงนี้ แกเป็นแค่ยาม ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ถ้าไม่ใช่ฉันด่าแก จะมีใครใหญ่กว่าฉันมาด่าแกได้อีกฮะ
ผู้จัดการครับ แต่ ผมให้จอดตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ
ถ้าฉันไม่ได้จอดตรงนี้ ฉันไล่แกออก แล้วแกก็ไม่ต้องทำงานที่นี่ละ
ผู้จัดการครับ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
นี่ไอ้ยาม สุดท้าย แกก็ไม่ฟังคำสั่งฉันอยู่ดีใช่ไหม เป็นแค่ยาม อย่ามากล้าดีนะ
พอได้แล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ท่านประธาน มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ คุณเป็นท่านประธานเลยครับ
ก็ใช่นะสิ ก็คนที่แกไม่ให้เข้าบริษัทเมื่อเช้านี้ไง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับท่านประธาน แต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ
ผมทราบดี แต่เมื่อเช้าคุณหลับในหน้าที่มันใช้ไม่ได้นะครับ แถมยังไม่รู้จักคนอย่างผมอีก คุณทำให้ผมต้องเข้าบริษัทช้า มันมีผลต่อการทำงานของผมรู้ไหม
ให้โอกาสผมนะครับท่านประธาน ผมจะไม่แอบหลับอีกแล้วครับ
โอกาสมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นหรอกนะครับ
ขอโทษนะครับท่านประธาน ผมไม่ได้ตั้งใจหลับนะครับ ผมแค่
หยุดเถียงผมได้แล้ว ผมไล่คุณออก คุณนอนหลับในเวลาทำงาน และไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
แต่
สมน้ำหน้า คนอย่างแกมันสมควรโดนละ เพิ่งมาทำงานไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ส่วนคุณ คุณเองก็ทำผิดอย่าคิดว่าผมไม่รู้ คุณใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็นพฤติกรรมของคุณ ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ยังไม่สำนึก ครั้งนี้ผมจะสั่งพักงานคุณ นายก็ขับรถนิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ท่านประธานครับ ผมขอรบกวนถามอะไรท่านประธานหน่อยได้ไหมครับ ทำไมถึงให้ผมมาเป็นคนขับรถล่ะครับ ทั้งๆที่
อ๋อ ก็ผมรู้ความจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับ
แต่เอ๊ะ ผมเพิ่งมาทำงานนะครับท่านประธานไปทราบมาจากไหนเหรอครับ
รู้สิครับ ผมเป็นประธานบริษัทเลยนะครับ ถ้าผมอยากรู้อะไร ผมก็แค่ อ้าวยามพี
ท่านประธานสวัสดีครับ
ช่วงนี้เวรของคุณเหรอ
ใช่ครับ ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอก ผมก็แค่สงสัย เห็นยามอีกคนเขาก็ตั้งใจทำงานดี แต่ ทำไมชอบหลับในเวลางาน
อ๋อ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความผิดผมเองครับ พอดีแม่ผมป่วยเลยต้องไปดูแลแม่ที่บ้าน ช่วงนี้เลยให้ยามหนึ่งควงกะแทนหลายวันติด ยามหนึ่งอาจจะไม่ได้นอนครับ ขอโทษครับ
นี่แหละคือเหตุผลของผมที่ไม่ไล่คุณออก แล้วก็ให้คุณมาเป็นคนขับรถของผมแทน เพราะคุณซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน
ขอบคุณมากๆครับท่านประธาน ผมจะตั้งใจทำงานครับ อุ๊ย โทษครับ